สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง หลักการและวิธีการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ กระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ มีทั้งหมด หก ขั้นตอนด้วยกัน คือ หนึ่ง การรวบรวมข้อมูล สอง การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล สาม การประมวลผลข้อมูล สี่ การจัดเก็บ ห้า การทำสำเนา และ หก การเผยแพร่สารสนเทศค่ะ การแก้ปัญหาด้วยกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เป็นการแก้ปัญหาอย่างมีขั้นตอน โดยใช้กระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศ และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เพื่อให้การปฏิบัติงานสะดวกรวดเร็วถูกต้องและแม่นยำค่ะ หลักการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ปัญหาทุกปัญหาต้องสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบ หรือวิธีการให้เหมาะสม โดยคำนึงถึงความคุ้มค่าในการลงทุน ด้านเวลา ด้านแรงงาน และค่าใช้จ่าย การใช้คอมพิวเตอร์ในการแก้ปัญหา หนึ่ง การใช้ซอฟต์แวร์ประยุกต์ในการแก้ปัญหา เช่น Microsoft Word Microsoft PowerPoint Microsoft Excel เป็นต้น ซึ่งโปรแกรมต่างๆ เหล่านี้จะสามารถช่วยแก้ปัญหาในการทำงานได้ สอง การเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา เป็นการใช้ความรู้ความสามารถด้านภาษาคอมพิวเตอร์ และประสบการณ์การใช้งานคอมพิวเตอร์ วิธีการแก้ปัญหาจะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกัน คือ หนึ่ง การวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา สอง การวางแผนในการแก้ปัญหาและถ่ายทอดความคิดอย่างมีขั้นตอน สาม การดำเนินการแก้ปัญหา สี่ การตรวจสอบและปรับปรุง สรุปนะคะ กระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศมีทั้งหมด หก ขั้นตอนด้วยกัน คือ หนึ่ง การรวบรวมข้อมูล สอง การตรวจสอบความถูกต้อง สาม การประมวลผลข้อมูล สี่ การจัดเก็บ ห้า การทำสำเนา หก การเผยแพร่สารสนเทศ หลักการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศ ปัญหาทุกปัญหาต้องสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือวิธีการใช้ให้เหมาะสมค่ะ การใช้คอมพิวเตอร์ในการแก้ปัญหานะคะ จะมี หนึ่ง การใช้ซอฟต์แวร์ประยุกต์ในการแก้ปัญหา สอง การเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหานะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกัน คือ หนึ่ง การวิเคราะห์และการกำหนดรายละเอียดของปัญหา สอง การวางแผนในการแก้ปัญหาและถ่ายทอดความคิดอย่างมีขั้นตอน สาม การดำเนินการแก้ปัญหา สี่ การตรวจสอบและปรับปรุง ขอจบเรื่องกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ